ครับ ครับหนึ่งสองสาม ครับ
ครับตอนนี้ทางร้อยเอกประยงอาญาเมืองครับอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่ ว่าเราได้ร่วมกันนะฮะในการที่จะ แสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการประกอบพิธีทำบุญในการที่จะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและก็เป็นการร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่นะโดยเฉพาะในส่วนของประเทศไทย ประชาชนชาวไทยของเรานั้นประสบนิกร ชาวไทยทุกหมู่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับในวันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้ครับ หลังจากที่ แต่ละท่านนั้นนะครับได้ ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญนะครับพักผ่อนอิริยาบถตามอัธยาศัยได้นะครับและก็การราชถวายพระราชสดุดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณา เรียนเชิญนะแต่ละท่านตามอัธยาศัยนะครับภายในถ้าหากว่าหมู่คณะใดนะครับที่มีความประสงค์ที่จะบันทึกภาพเป็นหน่วยนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับระหว่างนี้นะครับพื้นที่ภายในครับ นะครับ ช่างภาพนะฮะบันทึกภาพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เลยนะครับจะถ่ายเป็นหน่วยเป็นหมู่คณะเป็นบุคคลก็ระหว่างนี้นะก็ถือโอกาสบันทึกภาพไปก่อนได้เลยนะครับ ครับโอกาสนี้นั้นเพื่อ เป็นการสื่อสารนะในส่วนของพิธีแสดงความเคารพประธานในพิธีประธานพิธีและการแสดงความเคารพเสร็จเรียบร้อยนะครับประธานก็จะกำลังงานหันหน้าไปทางที่ประดิษฐานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสำหรับพิธีจบสิ้นจากที่ผมขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านได้กรุณาทราบไว้เบื้องต้นแล้วกันนะครับ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เอา เอา ยกอก
ครับเจ้าหน้าที่จะผ่านพุ่มส่งมอบให้กับท่านประธานจากนั้นท่านประธาน
เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมคิดชูเผือก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ พร้อมด้วยกำลังพล และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ที่ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาอย่างมิเสื่อมคลาย เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชาว่า ทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรม ทรงอุทิศพระองค์บำเพ็ญ พระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาของแผ่นดิน ที่พระราชทานความรักความเอื้ออาทร ห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า เมล็ดพันธุ์การพัฒนาองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของ ราษฎรชาวไทยตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิตของพสกนิกรทั่วราชก่อให้เกิดนาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธาน
ขณะที่เชิญใหม่และรอแถวลำดับครับ
กาธิเบศรมหาภูมิพลพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามขออนุญาตอีกภาพครับ ครับหนึ่งสองสามสามอีกภาพครับ ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอีกภาพครับครับหนึ่งสองสาม ครับ
กระทั่งถึงวันเสด็จสวรรคต นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม ต่อปวงพระสงฆ์ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ โดยท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ พระใหญ่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดสี่ประธานในพิธีที่เคารพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา จากนั้น ไม้ถวายสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในลำดับนี้ครับ หลังจากนั้นท่านประธานพิธีจะได้ ถวายความเคารพในส่วนของท่านประธานพิธีครับ และเรียนเชิญกลับเข้ามาจามะตติยัมปจามะ
นะโม
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสร